วันนี้มีรถมาส่งพัสดุอีกแล้ว น้องๆแมวคงดีใจ มีพัสดุมาจากคุณโยม วรรณดาเชี่ยวสกุล วังทองหลางกรุงเทพ ส่งมาถึงหลวงปู่พระอุกิจอธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ครับเป็นอาหารน้องๆแมวครับ ครับเป็นอาหารน้องๆแมว อาหารกระป๋อง อาหารเปียกอาหารสำเร็จ ซึ่งอาหาร เปียกตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดพอดี ก็เป็นโอกาสดีของน้องเหมียวทุกครั้งเนาะ เวลาอาหารใกล้จะหมดก็มี FC ส่งมาให้ ทันเวลาพอดีพอดีเช่นเดียวกันครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอ อำนวยอวยพร ให้คุณโยมวรดาเชี่ยวสกุล พร้อมครอบครัวญาติมิตร จงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการ ด้วยเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง กลิ่นหอมหวนชวนอร่อยลุกขึ้นมากินขนาดหลับอยู่ หลับอยู่ยังลุกมากินเลยได้ยิน เสียงเปิดกระป๋อง และกลิ่น หอมอร่อยอร่อย กินกันใหญ่เลย กินอร่อยจังเลย หมดหรือยัง เดี๋ยวหลวงปู่เติมให้ใหม่นะครับ ปู่เติมให้ใหม่นะคะ น้องเหมียวๆ ที่ได้กลิ่นก็ลุกขึ้นมากินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ ส่วนผู้ที่หลับอยู่ ยังง่วงนอน ยังนอนไม่อิ่มก็นอนหลับต่อไป เดี๋ยวถึงยังไงก็ได้กินอยู่ดี นอนไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ เอาชุดที่เขาหิวๆ นี่กินก่อน ครับ หอมก็หอม อยากกินก็อยากกิน ง่วงนอนก็ง่วงนอน ทำไงดีนะ <laughs> นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ให้ดูภาพบรรยากาศของน้องๆ เหมียว ได้กินอาหารที่อร่อยอร่อย FC ส่งมาให้ ได้เวลาอาหารภาคบ่ายพอดี อาหารว่างครับ กำลังนอนอยู่ หลวงปู่เปิดกระป๋องออกมา กลิ่นหอม ชวนกิน ลุกขึ้นมากินกันใหญ่เลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง